Do có tao đỏ cú lu mong nó
ทางไปเล่นสาวบ้านเขาเจ้า
thọ chi cho thua thia chi cho nhau
ขี่รถไปประมาณเกือบพอร้อยกิโล
tia chi yo có thia rong li nó
ฮอดหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านลับแลที่อยู่ในที่สุดเราก็เคยเห็น ไปเล่นสาว ม่วนที่สุด นี่ก็เรือนคน โอ้ย ไงกุ้ม
ขอไปก่อน
ไงกุฟ้า ทางไปเล่นสาวบ้านเพิ่น
Du yuan cao mong tu nang cú
ม่วน
แต่
chu
โอ้ยใจตอนนอนน่ะ
cha
แต่ม่วน
แต่
ม่วน
nữ chỉ do cũng cao cú
แต่ใจนอนจากกูจากกูตัวแค่เลย โอ้จอนนั้นไปมืออ่าชิมูอาอ่ะ
chọn cho lo rong sao đời tua xu mù sai y bia có bỏ ý mù
อืม
Du yuan cao mong cú tu cú
เอ้ย กว่าสิฮอดถนนลาดยาง
cha chi rong linh cao muôn châu
โอ้ เขาเซาเล่นแล้ว
เออแล้วจะไม่อยากตา
sang cho bảo thư rong xa xó
อืม เขาเซาเล่นแล้ว โอ้ เสียดาย
tao bỏ ý
อืม ได้ลูกแล้วเห็นบ่
lu xia ca lu
มื้อเช้านี้บ่เห็น บ่มีลูก พอกลับมานี่ได้ลูกแล้วนี่
cha ư đi cho cung cao cung
โอ้เหรอ โอ้ ประมาณ
โอ้อันนี้แล้วก็น่าจะประมาณงานแต่งเนาะ
châu cho
งานแต่ง
bảo thư là kia chỉ tao
ฮะ งาน งานแต่ง
chỉ ca sẽ tờ cha lúa bao
我这个 叫咩我是给是怎么叫是嘞？
Chế thầu đỡ họ dùa tàu lâu.
เออ